ดูแล้วต้องโทรตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นย้ำตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นในรอบ6 ปีที่ท่านอาจารย์สุภัคยาคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณที่มอบโอกาสให้กับลูกศิษย์ญาติธรรมและแฟนๆรายการทั่วประเทศแจ้งดังนี้เรื่องที่1การเปิดกรรมส่วนตัวใครมีกรรมใครติดกรรมใครทำคุณคนไม่ขึ้นเคยพลาดพลั้งมาแต่อดีตมีคดีความและสุขภาพไม่ดีแบบหาสาเหตุไม่เจอเปิดกรรมส่วนตัวที่ได้ผลครอบคลุม360 องศาตัวต่อตัวสายต่อสายกับท่านอาจารย์สุภัคยารับประกันว่าสื่อกรรมเห็นกรรมเห็นทางออกแบบชัดเจน เรื่องที่2ดูฮวงจุ้ยนอกสถานที่ใครมีธุรกิจใครมีที่ใครมีบ้านอยู่แล้วไม่มีความสุขอยู่แล้วมีปัญหาตลอดเวลาอยู่แล้วธุรกิจมีปัญหาไม่ได้เป็นอย่างคาดฝันมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีผลมันต้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นที่ดลบันดาลให้ธุรกิจให้ครอบครัวของท่านมีปัญหาอาจารย์สุภัคยาจะเดินทางไปในสถานที่นั้นเพื่อใช้จิตสัมผัสสื่อวิญญาณเปิดทางให้ครอบครัวและธุรกิจของท่านได้เห็นแสงสว่างได้เจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาล เรื่องที่3ทรงผมพารวยเป็นครูผู้มีของเห็นแล้วทักถูกต้องนักมัดชัดเจนทรงผมตัดดีตัดถูกก็สามารถสร้างเสน่ห์ได้อย่างยอดเยี่ยมท่านอาจารย์สุภัคยาจะออกแบบทรงผมให้ถูกโฉลกให้ถูกโหงวเฮ้งทำให้คุณดีทำให้คุณรวยทั้ง3เรื่องนี้ใครคุณท่านสนใจโทรจองคิวด่วน 089 500 6893 090 251 0550 จองวันนี้อาจได้เจอกันปีหน้าอย่าช้าโทรก่อนชีวิตเปลี่ยนชัดเจนเห็นภาพและขนลุกสามารถติดตามชมรายการคนสื่อกรรมได้สดทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งทาง H Plus Channel PSI 59